ปล่องนี่เมื่อวานเอามือจก เมื่อวานหรือมื้อก่อนวะ มื้อก่อนตั๊ว มื้อก่อนเอามือจก ปิดไว้นะ ก็ยังดีนะ ได้น้ำขังไว้หลาย ขนาดเอามือจก มือจก ปิดไว้ แต่ขี้คร้านปิดมื้อนั้นก็บ่มีน้ำ คือมื้อนี้ มีน้ำขัง ก็เลยมาขุดขึ้นอีก ขุดถม จกน้ำมัน ขุดถมขึ้นอีกสูงๆ ปล่องมันให้มันล้นไหลเข้าไป จะบ่มีระดับน้ำทางอื่น เพราะว่ามันรับน้ำมาทุกอันต้องเฮ็ดท่อใหญ่ ท่อใหญ่จักหน่อย ถ้าเฮ็ดระดับน้ำก็ต้องเฮ็ดแบบท่อใหญ่ครับ เพราะว่ามันรับน้ำมาหมดเลย มารวมกันอยู่ มันไหลบ่ทัน ลงมัน ไปนำปากน้ำ ไปหน้า ลงไปพุ้นละ ข้ามถนนลาดยางไป โอ้ย ลอด <laughs> ลาดยางไป โอ้ อ้อมไปหนองหัวลิงพุ้นละ